นิทานเรื่องนกหัวขวานกับราชสีห์ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าหลากหลายชนิด มีราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่าอาศัยอยู่ เขามีขนแผงคอที่งดงามเป็นประกาย และเสียงคำรามที่ทำให้สัตว์ทุกตัวต้องหวาดเกรง ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่นี้คือ เจ้าป่าเข้มที่เป็นที่รู้จักและเคารพของสัตว์ป่าในทุกทิศ แต่แม้จะมีความแข็งแกร่งอย่างไร เข้มกลับรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ในใจ ไม่มีใครกล้าที่จะมาคุยกับเขา หรือมาเล่นกับเขา ทำให้เขาเริ่มรู้สึกเหงา และอยากได้เพื่อนที่ซื่อสัตย์ วันหนึ่ง เข้มเดินออกไปนอกถ้ำเพื่อหาน้ำดื่ม จากลำธารที่ใสสะอาด ขณะที่เขาเดินผ่านป่าทึบ เขาได้ยินเสียงดัง ตอก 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 ซึ่งเป็นเสียงของนกหัวขวานพีท นกหัวขวานตัวเล็กๆที่กำลังจิกต้นไม้เพื่อหาอาหาร พีทเป็นนกหัวขวานที่ฉลาด มีนิสัยขี้สงสัยและขยันขันแข็ง เขาทำงานตลอดเวลาและไม่เคยหยุดพักเลย แม้แต่ชั่วครู่เดียว เมื่อเข้มได้ยินเสียงนั้น เขาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆและพูดกับพีทว่า เจ้าทำอะไรอยู่น่ะ พีทหันกลับมา และมองดูราชสีห์ที่สูงใหญ่ ข้ากำลังจิกไม้เพื่อหาแมลงเป็นอาหาร เจ้าล่ะ มาหาอะไรหรือ เข้มจ้องมองพีทด้วยสายตาที่สงสัย ข้าแค่เดินมาเพื่อดื่มน้ำ แต่ข้าไม่เคยเห็นสัตว์ตัวไหนทำงานหนัก เหมือนเจ้าเลย ทำไมเจ้าไม่พักบ้าง พีทยิ้ม เพราะข้ารู้ว่า ถ้าข้าไม่ทำงาน ข้าก็จะไม่มีอาหารไว้กิน อีกอย่าง การทำงานทำให้ข้ามีความสุข เข้มรู้สึกทึ่งกับคำพูดของพีท แต่ก็ยังรู้สึกเศร้า แต่ข้าเองก็เป็นเจ้าป่าที่แข็งแกร่ง มีอาหารมากมายให้กิน แต่ข้ากลับรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครกล้าที่จะมาคุยกับข้าเลย พีทคิดสักครู่ ก่อนจะตอบ บางทีความแข็งแกร่ง ภายนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญเสมอไป ความจริงใจ และการเป็นมิตรกับผู้อื่น สำคัญมากกว่านั้น ถ้าเจ้าลองเปิดใจ และเข้าไปทำความรู้จักกับสัตว์ตัวอื่นๆ ข้าคิดว่าพวกเขาจะยอมรับเจ้าอย่างแน่นอน เข้มนิ่งคิดกับสิ่งที่พีทพูด แล้วถามต่อ แต่ข้าไม่รู้จะเริ่มอย่างไร จะทำอย่างไรให้พวกเขาไม่กลัวข้า พีทยิ้มและพูดว่า ข้าจะช่วยเจ้าเอง พรุ่งนี้เช้า ข้าจะพาเจ้าไปรู้จักกับเพื่อนๆของข้า เช้าวันรุ่งขึ้น พีทพาราชสีห์ไปพบกับสัตว์ตัวอื่นๆในป่า ซึ่งตอนแรกสัตว์เหล่านั้นก็ยังคงรู้สึกกลัว และไม่กล้าเข้ามาใกล้ แต่ด้วยความสนุกสนานและความเป็นมิตรของพีท ราชสีห์ก็ได้แสดงความใจดีและเป็นกันเอง จนสัตว์ทั้งหลายเริ่มเข้ามาใกล้และพูดคุยกับเขา วันเวลาผ่านไป เข้มเริ่มมีเพื่อนมากขึ้น พวกเขาเล่นด้วยกัน สนุกสนาน และแบ่งปันอาหาร ทุกคนเริ่มเห็นว่า ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้มีเพียงความแข็งแกร่ง แต่ยังมีจิตใจที่ดีงาม วันหนึ่ง ขณะที่พวกสัตว์ทั้งหมดกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ฟ้าก็เริ่มครึ้ม ฝนตกลงมาอย่างหนัก สายลมพัดแรงจนต้นไม้ใหญ่บางต้น เริ่มโค่นลงมา หนึ่งในต้นไม้เหล่านั้นกำลังจะล้มทับกระต่ายตัวน้อยที่ไม่ทันเห็นอันตราย ทันใดนั้น เข้มกระโจนเข้ามา ใช้กำลังของเขาดันต้นไม้กลับไป จนกระต่ายรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย สัตว์ทุกตัวต่างซาบซึ้ง ในความกล้าหาญและการเสียสละของเข้ม พวกเขาต่างพากัน ชื่นชมและเคารพเข้มมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนั้นเข้มได้เรียนรู้ว่าการเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องมีความรักและการช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ด้วย เขาได้รับบทเรียนสำคัญจากเพื่อนนกหัวขวานตัวเล็กๆอย่างพีท คติสอนใจ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงพลังทางกาย แต่เป็นการมีจิตใจที่ดี และการเป็นเพื่อนที่ดีต่อผู้อื่น
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ